สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล ช่อง Lert Farm ค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายค่ะ มีเวลาแวะมาเก็บภาพสวยๆ ของฟาร์มม้าค่ะ เป็นม้าที่เลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง แต่ม้าที่เห็นเนี่ยเป็นม้าพันธุ์เนื้อนะคะ ไม่ใช่ม้าที่ใช้สำหรับขี่ค่ะ ถ้าเป็นลูกตัวผู้นะคะ อายุหนึ่งปีก็ต้องเอาเข้าไปโรงขุนค่ะ ถ้าเป็นตัวเมียก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เชิญชมบรรยากาศสวยๆ ของฟาร์มม้าค่ะ ที่หมู่บ้านโยเน่น จังหวัดอาเก่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องใหม่ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beef Master ด้วยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าระวังไฟฟ้าช็อตค่ะ ที่เห็นข้างหน้านี่นะคะก็คือแบตเตอรี่ค่ะสำหรับปล่อยกระแสไฟฟ้า ล้อมไม่ให้สัตว์ออกนอกบริเวณค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะรั้วไฟฟ้าค่ะ สำหรับม้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ม้าที่เลี้ยงไว้เพื่อเอ่อเพื่อขี่หรือว่าอะไรนะคะ แต่ม้าที่เห็นเนี่ยเป็นม้าเนื้อค่ะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นอกจากจะเลี้ยงวัวพันธุ์เนื้อพันธุ์นมแล้ว เขาก็ยังมีการ เลี้ยงม้าค่ะ เพื่อทำเป็น เป็นเนื้อค่ะ ที่นี่เขาจะทานเนื้อ แกะ เนื้อวัว เนื้อแพะ แล้วก็เนื้อม้าค่ะ สำหรับการเลี้ยงก็จะเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง แล้วก็ใช้กระแสไฟฟ้าในการล้อมไม่ให้ม้าเนี่ยออกนอกเขตพื้นที่ค่ะ แล้วก็สำหรับม้าตัวผู้เขาถ้าอายุได้หนึ่งปีเขาก็จะเอาเข้าขุนค่ะ ส่วนม้าตัวเมียก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปค่ะ สำหรับม้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่โยเน่น จังหวัดอาเกาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สำหรับแม่ม้าแม่ลูกอ่อนตัวนี้นะคะ ก็สงสัยยังคลอดลูกได้ไม่นานค่ะ ลูกก็อายุอาจจะยังไม่กี่เดือนค่ะ ส่วนแม่ก็เล็มหญ้าอยู่ข้างๆ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็นอนอาบแดดอยู่ตรงนั้นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าอากาศดีนะคะ เขาก็จะไม่ต้อนม้าเข้าคอกนะคะ เขาจะปล่อยให้ม้าอยู่ในแปลงที่ล้อมรั้วด้วยไฟฟ้าเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ หมายถึงว่ากินนอนที่นี่เลยค่ะสำหรับการเลี้ยงปล่อยทุ่งที่นี่ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงหญ้านะคะว่าถ้าเกิดว่าหญ้ามันเตียน เขาก็ย้ายไปกินอีกแปลงหนึ่ง รอจนกว่าหญ้าแปลงเก่าเนี่ยมันงอกงามสมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นอาหาร เขาถึงจะมาปล่อยอีกทีหนึ่งค่ะ ก็หมายถึงว่าสลับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นแม่ม้าค่ะ สงสัยว่าจะท้องแก่ค่ะ นอนแผ่เลยค่ะ ลักษณะอาการแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรค่ะ ส่วนตัวเล็กที่อยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ สองตัวก็เล่นกันค่ะ เขาก็จะปล่อยม้าให้อยู่กันเป็นฝูงๆแบบนี้นะคะ ที่นี่เขาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติมาก แต่น่าเสียดายม้าที่เราเห็นเนี่ย เป็นม้าสำหรับทำเนื้อค่ะ แต่ก็ว่านะคะ เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารค่ะ สำหรับที่เห็นข้างหน้านี่นะคะ ก็จะเป็นแท้งน้ำเคลื่อนที่ค่ะ สำหรับไว้ให้วัวดื่มปล่อยทุ่งค่ะ สังเกตได้ว่าสองตัวนี้ตั้งท้องค่ะ ท้องกลมโตมากค่ะ คิดว่าใกล้จะคลอดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ แสงเดือนกวิกุล ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ